สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Track Change เพิ่มเติมกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง การ ยอมรับการแก้ไขทั้งหมดในคราวเดียว หรือปฏิเสธการแก้ไขทั้งหมดในคราวเดียวนะครับ บางคนก็อาจจะได้เรียนรู้ไป episode ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าในเรื่องของการ ยอมรับการปฏิเสธ ตัว Track Change เนี่ย เราสามารถที่จะไล่เช็คดูแล้วก็ใช้ปุ่มแอปพลิเคชันในการเลือกว่าจะยอมรับหรือว่าจะปฏิเสธการแก้ไขนั้นๆนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ วันนี้พอดีมี คนถามเข้ามานะครับ มีคนถามเข้ามาว่า ในกรณีที่เรามั่นใจว่า เรา ตรวจสอบถูกต้องแล้วเราจะยอมรับทั้งหมดในคราวเดียว หรือ เรามั่นใจว่าไอ้สิ่งที่แก้มานั้นมันไม่น่าจะใช่ มันไม่น่าจะถูกต้องหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ เราสามารถที่จะจัดการนะครับ จัดการในการยอมรับหรือการปฏิเสธ Track Change ในคราวเดียวได้เลยนะครับ ใน episode ตัวนี้นะครับ ผม ได้เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมก็ทำตัว Track Change ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
Driver Magician 4.
เดี๋ยวผมจะ
สำนักหอสมุดเบญ
เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ
Deleted.
ทดสอบ
อันนี้ผมได้สร้าง Track Change ไว้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ
Deleted.
ทดสอบ
Inserted not deleted.
ทดสอบ
Not inserted.
มูลนิธิธรรมิก
นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมได้เพิ่ม Track Change เพิ่มอะไรมาเรียบร้อย มันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 6 ที่นะครับ ซึ่ง ในส่วนเสริม ที่ผมแนะนำไปก็มีนะครับ ในเรื่องของการตรวจสอบคอมเมนต์ ตรวจสอบ Track Change อะไรต่างๆ ไอ้ตรงนั้นก็สะดวกนะครับ เดี๋ยว ใครถนัดยังไงก็ให้ใช้ตามที่ตัวเองถนัดได้เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาใช้ในกรณีของใครที่ยังไม่มีส่วนเสริมนะครับ สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยครับ โอเคนะครับลำดับแรกนะครับ เมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราต้องการที่จะยอมรับหรือปฏิเสธทั้งหมดนะครับ ให้เราไปที่ Review Menu นะครับ ก็ไปที่ Alt R นะครับ
Review tab selected Alt, R9 of 12.
ตอนนี้นะครับ Review Tab หลังจากนั้นเลื่อนลูกศรลงมานะครับ
Proofing grouping Alt, R.
ของใครบางทีมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ของเลื่อนลูกศรลงมาไม่ได้ ก็พอมาถึงที่ Review Tab ตัวนี้นะครับ Enter แล้วก็ค่อยแท็บลงมานะครับ ถ้า Enter แล้วค่อยแท็บใช้ไม่ได้ให้เลื่อนลูกศรนะครับ ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าตัวโปรแกรม Screen Reader กับส่วนเสริมที่แต่ละคนใช้นะครับ อันนี้ผมติดตั้งตัวส่วนเสริมตัว Ribbon นะครับ ก็สามารถเลื่อนลูกศรลงมาได้เลย
Speech grouping Alt, R, Z, Accessibility group.
นะครับ มาที่รีวิวเมนูนะครับ OR แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมานะครับ
Language group, comments grouping, tracking group, changes grouping Alt, tracking grouping Alt, R, ZT 6 of 10.
ตรงนี้นะครับ tagging ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าการใช้งานของ Track change นะครับ แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปกลุ่มนี้นะครับ เราเลื่อนลูกศรลงมาตรงนี้
Changes grouping Alt, R, ZH 7 of 10.
นะครับ OR นะครับ แล้วก็กด C นะครับ OR C ก็ได้นะครับ แต่ว่าของใครที่ไม่ชัวร์นะครับ เลื่อนลูกศรลงมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง change นะครับ ตัวนี้นะ ครับ
Track changes grouping Alt, R, ZH 7 of 10.
นะครับ changes grouping ตัวนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรขวาไปครับ
Accept split button collapsed. Click for additional options, such as accepting all the changes at once. Alt, R, A2 1 of 4.
นะครับ ตรงนี้มันจะมีอยู่ 4 เมนูนะครับ 4 เมนู แล้วก็ในแต่ละเมนูมันจะมีเมนูย่อยไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมใน episode นี้ผมจะแนะนำแค่ 2 เมนูพอนะครับ เพราะว่ามันก็จะค่อนข้างที่จะลงลึก เดี๋ยวเอาไว้ค่อยต่อ episode หน้าก็ได้ ถ้าใครสนใจนะครับ อันนี้จะมีเมนูแรกนะครับ เมนูแรกก็จะเป็นในเรื่องของ accept นะครับ เมนู accept ก็คือเมนูยอมรับนั่นเองนะครับ เมนูที่2
Reject split button collapsed. Click for additional option.
Reject นะครับ reject ก็คือเป็นเมนูปฏิเสธนะครับ เดี๋ยวไปดูอีก 2 เมนูก็ได้เดี๋ยวดู
Previous button jump to the previous track change. Alt, R, F3 of 4.
previous นะครับ previous ก็คือไป track change ก่อนหน้านะครับ
Next button jump to the next track change. Alt.
นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ next นะครับ ก็คือไปยัง track ตัว track change ถัดไปนะครับ
Accept split button collapse.
เดี๋ยวเราจะมาใน episode ตัวนี้นะครับ เราจะมาเน้นในเรื่องของการยอมรับและก็ปฏิเสธทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่accept เมนูก่อนนะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรขวาไปครับ
Grouping 1 of 1.
นะครับ มันก็จะเป็น grouping one of one ตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนลูกศรขวาไปอีกครับ
Accept and move to next. Keep this change and move on to the next one. Click the arrow for additional options, such as accepting all the changes at once. Alt, R, A2, M1 of 5.
Accept and move to next นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการยอมรับตัว track change ตัวล่าสุดที่เรา active อยู่ แล้วก็กระโดดไปยัง track change ถัดไปเพื่อที่จะให้เราตรวจสอบนะครับ เมนูตัวนี้นะครับ อันนี้ผมเลื่อนลูกศรลงมานะครับ
Accept this change Alt, R, A2, C2.
Accept this change นะครับ accept this change ก็คือยอมรับ track change ปัจจุบันนะครับ มันจะมีผลกับ track change ปัจจุบันเท่านั้นนะครับ เมนูที่ 2 นะครับ
Accept all changes shown unavailable Alt, R, A2, 8.
นะครับ accept ตัวเมนูที่ 3 ก็คือ accept change To show available นะครับ ก็คือเราจะยอมรับ track ที่มันแสดงอยู่ในณขณะนั้นนะครับ ตอนนี้มันยังใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้ก็บางทีก็อาจจะมี track change ที่มันเราอาจจะมองเห็นอยู่ อาจจะมันแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่มาเลือกใช้ choice ตัวนี้ได้ แต่ว่าต่อไปนะครับเมนูต่อไป
Accept all changes Alt R A2 L4 of 5.
ตัวนี้นะครับที่คำถามที่น้องๆได้ถามมานะครับว่าถ้าเราจะยอมรับ Track Change ทั้งหมดทีเดียว จะต้องทำยังไงนะครับ ตัวนี้เมนูตัวนี้นะครับก็จะเป็น accept all change นะครับตัวนี้นะครับ accept all change ตัวนี้นะครับ
Accept all changes Alt R A2 L4 of 5.
นะครับ ตัวนี้นะครับ
Accept all changes Alt R A2 L4 of 5.
ก็ ORA นะครับค่อนข้างที่จะOR แล้วก็ตามด้วย A แล้วก็ตามด้วยเลข2โอ๊ยไม่เป็นไรนะครับค่อนข้างยาวไม่ต้องไปจำมันหรอก เลื่อนเข้ามาที่เมนูแล้วก็มาเลือกตัวนี้ดีกว่านะครับ accept all change นะครับตัวนี้นะครับ accept all changes นะครับตัวนี้นะครับเวลาที่ต้องการที่จะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ
Accept all changes and stop tracking Alt R A2 S5 of 5.
ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆกันครับ เป็นการยอมรับการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขทั้งหมด แล้วก็ยกเลิกการทำ track change นะครับ แตกต่างกันนะครับ ข้างบนยอมรับการแก้ไขทั้งหมด แล้วก็เราจะให้มันเป็น track ต่อไป track เราก็จะตามเวลาที่คนมาใช้มันก็จะทราบว่ามีใครไปเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติม แต่ถ้าเรามองว่าเอ้ยเอกสารตัวนี้มันสมบูรณ์แล้วไม่จำเป็นที่ต้องให้ใครเข้ามาแก้เรา ก็เลือกตัวนี้นะครับ accept all change
Accept all changes and stop tracking menu I.
and stop tracking ตัวนี้นะครับ ให้เลือกตัวนี้นะครับ ข้างบนยอมรับทั้งหมดแต่ไม่หยุด track นะครับ ไม่หยุดการติดตาม แต่ไอตัวนี้นะครับ
Accept all changes and stop tracking menu.
accept track change and stop ตัวนี้ก็คือมันจะหยุดการติดตามก็คือเราสามารถที่จะเอาเอกสารไปให้คนอื่นแก้ไขไปอะไรได้เลยต่อไป มันก็คือมันจะไม่ติดตามไม่มีการทำ track อีกแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการประยุกต์ใช้นะครับ
Accept and move to next. Keep this change and move on to the next one. Click the arrow for additional options, such as accepting all the changes at once. Alt, R, A2, M1 of 5.
ตัวนี้
Accept and move to next. Keep this change and move on to the next one. Click the arrow.
ก็อันนี้ก็จะเป็น accept to move to move accept and move to next keep This change นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของการยอมรับแล้วก็การกระโดดไปไอตัว track change ที่เราต้องการที่จะยืนยันไว้ก่อนหน้านะครับ
Accept this change Alt R A2 C2 of 5.
นะครับ
Accept and move to accept all changes and stop tracking Alt R A.
นะครับ ก็จะกลับมาที่เดิมนะครับเพื่อนๆ
Accept and move to next. Keep this change and move on to the next one. Click the arrow. Accept this change Alt R A2 C2 of 5.
นะครับตัวนี้นะครับ
Accept and move to next. Accept all changes and stop tracking Alt. Accept and move to next. Keep this change and move on to the next one. Click the arrow for additional options, such as accepting all the changes at once. Alt R A2 M1 of 5.
นะครับ ทั้งหมดมันมี 5 เมนูนะครับเพื่อนๆ ก็ 1 ยอมรับนะครับตัวนี้
Accept and move to next. Keep this change.
Accept and move to next ก็คือยอมรับแล้วก็ไปข้างหน้านะครับ กระโดดไปที่ track change ถัดไป
Accept this change Alt R A2 C2.
Accept this change ก็คืออยอมรับการแก้ไขในตัวการแก้ไขปัจจุบันนะครับ
Accept all changes shown unavailable.
Accept all this change to shown นะครับ ก็คือให้มันยอมรับเฉพาะสิ่งที่มันแสดงอยู่เท่านั้นนะครับ ตัว
Accept all changes Alt R.
Accept all changes ก็คือยอมรับที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ
Accept all changes and stop tracking Alt.
Accept changes and stop track change นะครับ ก็คือยอมรับแล้วก็เลิกทำ track change นะครับ ประมาณตัวนี้นะครับ 5 เมนู โอเคนะครับ อันนี้ก็คือยอมรับ เดี๋ยวผม
Grouping 1 of 1.
ลูกศรซ้ายกลับมา
Accept split button collapsed. Click.
ตรงนี้นะครับ ยังจำได้ใช่ไหมครับ เราจะยังอยู่ที่เมนู Change อยู่ พอเข้ามาที่เมนู Change นะครับ เมนู Change เนี่ยจะอยู่ในเมนูรีวิวนะครับ อยู่ในแท็บของรีวิว แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา มาที่เมนู Change นะครับ เราจะเจอตัวนี้นะครับ Accept นะครับ แล้วก็ผมจะเลื่อนลูกศรลงมาครับ
Reject split button collapsed.
ตรงนี้ครับ reject split reject split นะครับ reject split ก็คือจะเป็นเมนูเกี่ยวกับการปฏิเสธนะครับ ที่ผ่านมาเราพูดถึงเมนูของการยอมรับก็คือ accept นะครับ อันนี้เป็น reject นะครับ เมนูการปฏิเสธ split อยู่นะครับ เราเลื่อนลูกศรขวาไปเลย
Grouping 1 of 1.
grouping นะครับ เลื่อนลูกศรขวาอีกครับ
Reject and move to next. Undo this change and move on to the next one. Click.
นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ผมจะไปเร็วๆเลยนะครับ จะคล้ายๆกับด้านบนครับ ที่เป็นการยอมรับ แต่ไอตัวนี้จะเป็นปฏิเสธ มันจะตรงข้ามกันนะครับ อันนี้ปฏิเสธนะครับ ไม่ยอมรับนะครับ ไม่ยอมรับแล้วก็ตัวนี้นะครับ
Reject and move to next menu item.
นะครับ ตัวนี้นะครับ reject and move to next นะครับ ปฏิเสธแล้วก็ไปยัง track change ก่อนหน้านะครับ
Reject change Alt R.
Reject change ก็คือปฏิเสธตัว track change ปัจจุบันที่เรา active อยู่นะครับ
Reject all changes shown unavailable.
Reject all shown นะครับ track change ก็คือ ยกเลิกปฏิเสธตัว Track change ที่มันแสดงอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ
Reject all changes Alt R.
Reject all changes ก็คือปฏิเสธทั้งหมดนะครับ
Reject all changes and stop tracking.
Reject all changes and stop tracking นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเราก็จะปฏิเสธทั้งหมด แล้วก็ยกเลิกการทำ track change นะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนกันครับ คล้ายๆกับด้านบนเลยเพียงแต่ว่าด้านบนเป็นการยอมรับแต่ตัวเมนู reject ก็คือเป็นการปฏิเสธ ซึ่งมันก็จะมี 5 เมนูเหมือนกันครับ
Reject and move to next undo the
Reject and move to next ก็คือ ยกเลิกปฏิเสธ แล้วก็ไปยังตัว track change ถัดไป
Reject change Alt R J.
Reject change ก็คือreject ตัว track change ปัจจุบัน
Reject all changes shown on
Reject all change reject track change all shown available ก็คือปฏิเสธที่มันแสดงอยู่ทั้งหมด
Reject all changes Alt R.
Reject all changes ก็คือถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนทั้งหมดปฏิเสธทั้งหมดก็มาเลือกที่ตัวนี้นะครับ
Reject all changes and stop tracking Alt R.
Reject changes all and stop tracking ก็คือปฏิเสธทั้งหมดแล้วก็เลิกทำ track นะครับ track change ก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้งานดูนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากนะครับ ก็ลองดู ถ้าอยากให้ทำหัวข้อไหนหรือสงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ครับ โอเค พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ